ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้พบกับอ๊อดนะครับ ลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในลักษณะกึ่งคล้ายๆเป็น wolf cut นะครับ ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เราปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง ส่วนด้านหลังนะครับ เรามีการยกหรือลักษณะของความทุย อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิค หรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตต์นะครับ หรือเป็นดิสพักดี หรือเป็น KTO Academy เกร็ดความรู้เทคนิค หรือการทำงานในกึ่งลักษณะของศีรษะทุย การทำงานที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือจากจรที่เราคัดเราตัดหรือการปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรเตะ หรือเป็นการดดชิด เพื่อให้ศีรษะโครงสร้างหรือศีระเขาทุยนะครับ ส่วนกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวา ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านซ้าย ที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือการแซกลักษณะของขอบผม ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวาน อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นเทคนิค เป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในลักษณะของศีรษะทุย ปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บเข้ามาอยู่ในลักษณะของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของความทุย ส่วนการโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังหรือกึ่งลักษณะของตัวยู ปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ศีรษะ หรือหัวเขาทุย กรอบลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีรอง หรือเป็น scissor over comb ขอบลายชายแนวที่เราแบ่งหรือ half ครึ่งของศีรษะ กายลายชายแนวที่เราดึงหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของความทุย ปลายลายชายแนวที่เราดึง หรือการเก็บหรือการโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง หรือเป็นลักษณะกึ่งคล้ายๆตัวยู การทำงานที่เราต้องการเน้น หรือการต้องการที่เราจะสร้างในลักษณะของศีรษะทุย อ๊อดมีโอกาสไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่อาเกสซี่หรือเป็นประเทศอิตาลี ครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนเลยว่าการที่เราจะ cut การที่เราจะตัดให้ศีรษะทุยได้ ควรจะต้องเน้นลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง เป็นการดึงในโซนของซีกปีกซ้ายปีกขวา เข้ามาอยู่ลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ตรงนี้จะทำให้ศีรษะ หรือหัวเขาทุยส่วนปลายลายชายแนวท้ายทอยหรือตีนผม สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการสไลด์หรือการไล่ลักษณะของความผิวหวาน ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาได้ผิว หรือกึ่งลักษณะของความทุย ส่วนการเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านข้าง ความหมายก็จากที่เราเดินกรรไกรเพื่อไล่ปลายลายชายแนว หรือโหนกหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ปลายลายชายแนวตัว center ที่เราดึงเข้าหากึ่งกลางของศีรษะ ขอบลายชายแนวในปีกซ้ายนะครับที่เราโค้งมนแล้วเข้าหารวมลักษณะของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ขอบ หรือลักษณะของเส้นผมผิวหวาน คือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาได้ผิวหรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม เป็นเทคนิคเป็นการทำงาน เป็นความรู้ในแขนงกึ่งของวิชา หรือกึ่งแนวของทรงทวิกกี้ฟรีสไตล์อย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ลองแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันอีก ความหมายก็คือ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว TikTok เพียงท่านแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิต หรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok <coughs> ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เพียงนั้นแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ <coughs> ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานในสายงานที่ออส cut หรืองานตัด ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่ออสมาแพนและแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านศึกษาพัฒนาหรือเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,700 กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมี อาจเป็นงาน permanent งานดัด งาน change color งานทำสี งาน rebonding หรือกึ่งของ straight หรือเป็นแนวกึ่งของผมตรง ที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีส อ๊อดจบจากยีนหลุยส์ดีฟอร์ดเดสปารีส อเล็กซองเดสปารีส ตลอดจนถึงลอรีอัลเดสปารีส อ๊อดเอาเทคนิคการทำงานในสายเคมีมาแพนมาแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ทางช่อง YouTube เพราะศึกษาหรือเรียนรู้พัฒนาตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่นะครับ มาแล้ว <coughs> ตรงนี้ก็คือทางช่องเรียวเขา open นะครับ หรือเปิดกว้าง ความหมายก็คือการที่เราจะศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนา หรือเอาแนวทางต่างๆ ท่านอาจจะไม่ใช่ช่างเสริมสวยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร หรือสายงานอื่นๆที่ท่านถนัด ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามาคอนเทนต์หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy กันอยู่แล้วพบกันครับ